ส่วนเรื่องจัดเต็มต้องยกให้คู่นี้จากละครมาดามดันเลยค่ะ เจเมี่ยงเจิดชายชาตโยดมกับมาดามพุชชี่พลอยเชอร์มาน ที่เข้าฉากด้วยกันทีไรก็มีเรื่องปะทะกันตลอดตลอด โดยล่าสุดยกกองไปถ่ายทำฉากเปิดตัว ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความแซ่บทั้งปวงในเรื่อง ทั้งคู่ต้องมาปะชะดะกันหน้าศาลท่ามกลางกองทัพนักข่าว งานนี้บทหนักตกไปอยู่ที่หนุ่มชาย เพราะชนะคดีฟ้องร้องเลยมีบทพูดถากถางสาวพลอยแบบยาวเหยียด แถมที่หนักกว่านั้นก็คือต้องเดินขึ้นลงตรงบันไดสูงชันหน้าศาลอยู่หลายเทค กว่าจะผ่านไปได้ก็เล่นเอาเจเมี่ยงแทบจะเจิดไม่ออกกันเลยล่ะค่ะ
เป็นการออกกำลังกายตอนเช้านะคะ พี่หมีผู้กำกับของเราเนี่ยนะคะก็กรุณานะคะสำหรับนักแสดงทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยให้ขึ้นลงบันไดประมาณสามร้อย สามร้อยขั้นนะนะ
เรียกได้ว่าฉากเราเจอกันครั้งแรกเราก็แซ่บแล้ว
แรงตลอดนะคะ
ที่สุดอะ
มากมายค่ะ
มาดามพุชชี่
และมาดามเจดันเอ้ยไม่ใช่ค่ะเจดันอย่างเรานะคะ เจเมี่ยงเจิดค่ะ
มาดามพุชชี่ อย่าลืมติดตามค่ะ